สวัสดีครับ กลับไปแล้วนะครับสำหรับก่อนเกมวูฟเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับผมก็สองทีมนี้นะครับเจอกันไปแล้วนะครับในเลกแรกเป็นวูฟนะครับที่บุกไปเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ถึงบ้านนะครับ2-3นะครับแบบพลิกนรกช่วง10ในสุดท้ายเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพของฤดูกาลนี้เลยนะครับสำหรับเกมนั้น ส่วนสำหรับเกมนี้นะครับสภาพความพร้อมของแต่ละทีมต้องบอกว่าวิลล่าดูเหนือกว่าวูฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับวิลล่ามีตัวเจ็บแค่นากัมบ้ากับคอนนี่ฮอสนะครับที่จะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ ส่วนทางฝั่งของวูฟก็ต้องบอกว่า มีปัญหาทั้งในเกมรุกเกมแดนกลางแล้วก็เกมรับเลยนะครับในเกมนี้ โดยถ้าไล่มาจากเกมรุกเลยเนี่ยก็ติดที่ลาโอคิมิเนสนะครับมีปัญหาเรื่องของโดนใบแดงนะครับเกมนี้จะลงไม่ได้นะครับผมก็ น่าต้องพึ่งซีวาแล้วครับเกมนี้ส่วนลงมาในแดนกลางนะครับก็เป็นข่าวร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นมาช่วงทีมชาตินี่เองก็คือเนเวสนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หนักกว่าที่คิดนะครับในเกมกับลีดนะครับก็คาดว่าจะกลับมาได้ช่วงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับสำหรับรูเบนเนเวสก็จะขาดไปนะครับสำหรับเดือนนี้เนเวส ส่วนอีกคนก็คือเซเมโดนะครับ ก็จริงลงซ้อมกับทีมแล้วนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าบูนูลาสยังคงกังวลเรื่องของความฟิตของเจ้าตัวอยู่นะครับตัวของคิชินะฮัวเองก็ด้วยนะครับที่อาจต้องรอเช็คความฟิตก่อนในวันพรุ่งนี้ว่าจะฟิตพร้อมพอสำหรับ ลงเล่นในเกมกับวิลล่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่พร้อมก็ยังสามารถใช้จอห์นนี่กับเอนูริได้นะครับผม ส่วนในตำแหน่งอื่นก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่โอเคนะครับเซนเตอร์แบ็กมีครบให้เลือกนะครับมีตัวเลือก5ตัวเลือกให้เลือกนะครับ5จริงถึง6ด้วยนะครับในเกมนี้คานาโคดี้วิลลี่โพลี่โรแมงซาเอสคิวมันโตติพร้อมนะครับมีมอสกิล่าอีกคนก็พร้อมนะครับก็กองหลังถือว่าพร้อมนะครับในเกมนี้ส่วนกองกลางน่าจะมี2คนที่ยืนหลักๆอยู่แล้วนะครับก็คือฮูเวอร์กับดองเกอร์นะครับ ผมเชื่อว่า2คนนี้น่าจะยืนเป็นหลักก่อนนะครับ2คนนี้ วิงแบ็กซ้ายขวาก็ถ้าเซเมโดยังไม่ไหวจริงก็น่าจะเป็นนูริกับ จอห์นนี่นะครับอย่างที่ว่าไปนะครับ ส่วนแนวรุกแน่นอนแหละครับว่าต้องเป็นซิวายืนแทนแล้วนะครับในเกมนี้ส่วนฮีชานเชื่อว่าไหวนะครับในเกมนี้อาจจะมีสิทธิ์ได้ลงนะครับแล้วก็อีกคนที่น่าจะได้ลงแน่ๆก็คือเดนิเอลโพเดนนะครับน่าจะได้ลงแน่ๆนะครับสำหรับคนนี้ ส่วนอีกคนตินกาวนะครับที่ฟอร์มดีจากเกมที่แล้วก็ เกมนี้มีสิทธิ์เลยนะครับหลายสื่อก็เชื่อว่าอาจจะได้ลงแทนตินกาวได้ลงแทนฮีชานนะครับก็ไปได้ไปเหมือนเกมที่แล้วนะครับลงแทนเนเวสก็จะเป็นปีกที่แบบเล่นเข้ามาข้างในหน่อยๆนะครับก็จะเบี่ยงไปทางด้านขวานิดนึงอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับก็ เชื่อว่า น่าจะสานต่อฟอร์มที่ดีจากเกมก่อนได้นะครับตินเกาก็ รอลุ้นนะครับก็นานๆจะฟอร์มดีนะครับตินเกาแต่ว่าไปเจอสถานการณ์อย่างนั้นก็โชคร้ายนะครับผมก็แมนก็รอแล้วนะครับตินเกาเกมก่อน นะครับผม ก็เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยากมากนะครับ ก็ในเกมแรกที่เจอตอนที่เป็นดีสมิธนะครับมันก็ยากแล้วนะครับ ก็โอ้โหเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับวูฟมาได้ลูกทีเด็ดฟรีคิกจากรูเบนเนเวสนะครับช่วยชีวิตเอาไว้นะครับเกมนี้พอเป็นเจอราร์ดแล้วเชื่อว่ายากกว่าเดิมนะครับเจอราร์ดเคี่ยวกว่าเดิมมากแถมแนวรุกยังลงตัวมากเลยนะครับโอลี่วัตกินไอแรมซี่ คูตินโญ่พวกนี้แดนนี่อิงก็กำลังมาเลยตอนนี้ก็คือ น่ากลัวมากนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าในตอนนี้นะครับ ก็ จริงๆสำหรับวูฟหลายคนน่าเชื่อว่าหมดโอกาสลุ้นยุโรปไปแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าอันดับมันห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับอย่างน้อยทำคะแนนให้มันดีที่สุดนะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นทำคะแนนได้เยอะที่สุด กว่าช่วงปีแรกที่ขึ้นมาอยู่นะครับก็ ประมาณ58มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ยังมีลุ้นพอทำคะแนนได้แบบมากที่สุดนะครับในนั้นอยู่นะครับก็คือแบบทำสถิติอยู่ว่าจะได้คะแนนมากแค่ไหนนะครับก็ยังมีลุ้นอยู่ นะครับผมก็ต้องลุ้นกันไปเกมต่อเกมนะครับ ก็ ผมว่า เป็นการสู้เพื่ออนาคตด้วยนะครับถ้า ยังคงฟอร์มได้ดีแบบมีอันดับที่ดีผลงานที่ดีอยู่ก็ มันจะส่งผลในการแบบล้างตัวในเวสให้ต่อสัญญาได้ง่ายขึ้นดึงดูดแบบนักเตะใหม่ๆได้ง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ก็ต้องสู้เพื่ออนาคตของทีมนะครับตอนนี้ ก็ ในใจเกมนี้จริงๆอยากให้ชนะนะครับแต่ว่า ถ้าดูจากภาพรวมแล้วผมเชื่อว่ายันได้มากสุดเกมนี้น่าจะเป็นเสมอนะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่สภาพความพร้อมอะไรหลายๆอย่าง มันไม่เอื้ออำนวยให้ชนะวิลล่าในตอนนี้จริงๆนะครับก็ ตัวผมเชื่อว่าจะยันได้แค่เสมอนะครับในเกมนี้อาจจะมีประตูนะครับ1-1อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ คิดยังไงก็ลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับเกมนี้ ก็เดี๋ยวจะไว้เจอกันหลังเกมนะครับเกมนี้มีไลฟ์ใน Facebook เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นเพจWatch Wolf With นั่นแหละตั้งชื่อยากเองนะครับ Watch Wolf with นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะไปลงเพจหลักนะครับ Wolf Thailand เลยนะก็ผมก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ ไว้เจอกันหลังเกมนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ว่ากันถ้าไม่แพ้เลยแบบนี้ก็จะมาปกตินะครับก็จำไว้ได้เลยถ้าเกมไหนผมไม่มาก็แสดงว่า นั่นแหละครับผม <laughs> โอเคครับเจอกันหลังเกมครับผม